ไหนไม่เข้ามาแล้วครับ ถอยแล้วฮะ เลือดน้อยนะ แบ็คแจ็คเข้ามาทำไมพวก โซฟี โซฟี อันนี้ตัวอะไรเนี่ย ดาวินหรือเปล่า โดน ultimate แล้วก็ยิงซ้ำครับผม ไม่เหลือ เอ้ยโย่ what's up สวัสดีครับผม ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel bbq gamer กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้แน่นอนครับเราอยู่กันในเกม Strike Royale กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ และผมก็มีฮีโร่นักยิงนะครับ เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ สายแบ๊วกันเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันนะครับ ว่าเธอคนนี้มีชื่อว่าอะไร และก็ทักษะของเธอนั้นมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยอ่า เธอคนนี้ก็มีชื่อว่า Lily ครับผม เป็นเด็กน้อยซึ่งขี่กระบอกปืนนะครับ โดยกระบอกปืนชุดนี้เนี่ยเป็นอาวุธสุดไฮเทคเลยนะ อันนี้จะเป็น skin หลักของเธอตั้งแต่แรกเลยนะครับผม อ่ะ เทคโนโลยีทันสมัยกันเลยทีเดียวนะฮะ บอกไว้ก่อนว่าอาวุธ damage เนี่ยดูจากตัวเลขแล้ว ห้าร้อย กว่า ตอนนี้เลเวล ห้า นะครับ ดูว่าค่อนข้างที่จะน้อยนะ แต่ว่าอาวุธของเธอครับ เวลายิงออกไปนะ มันก็จะระเบิดอีกครั้งนึงครับ เป็นการสร้าง damage สองครั้งในการยิงครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเธอคนนี้กันเลยนะฮะ เรามาเริ่มต้นจากการโจมตีด้วยอาวุธปกติกันเลยนะครับ นี่เวลายิงแล้วมันจะทำการระเบิดนะ สร้าง damage สองครั้งนะครับ ครั้งแรกที่โดนศัตรูหนึ่งครั้ง แล้วก็อีกแป๊บหนึ่งก็จะสร้าง damage ระเบิดอีกครั้งหนึ่ง ถ้าหากศัตรูโดน damage ครั้งที่สองเนี่ยมันจะทำให้ศัตรู slow เห็นไหมฮะ นี่จะ slow ขึ้นมานิดนึงนะครับผม ไม่ถือว่าเยอะนะ แล้วก็ skill ครับ Wild with Dash นะครับ ถ้าผมอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะฮะ คือเราจะพุ่งตัวออกไปครับ เป็นระยะทางสั้นๆ แล้วก็หลังจากที่เราพุ่งตัวปั๊บเนี่ย เราจะยิงกระสุนไปสองนัดครับ นี่ อ่า ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ skill ultimate นะครับผม Gravity Vortex นะ Lily จะยิงกระสุนไปยังจุดที่กำหนดนะครับ แล้วก็จะทำการดูดศัตรูมายังกึ่งกลางครับ หลังจากนั้นก็ทำการระเบิดอีกครั้งนะครับผม มาดูกัน ปุ้ม ศัตรูหายไปแล้วครับ เลือดหุ่นยนต์น่าจะน้อยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกับโอตอนตัวนี้เลยนะครับผม ยิงไปสร้าง damage หนึ่งครั้งดูดมา โอ้โห damage สองครั้งครับ เหมือนกระสุนปกติเลยนะ นี่กระสุนปกติมันก็จะเป็นการโจมตีหมู่นะครับ ทั้ง ultimate แล้วก็โจมตีธรรมดาเป็นการโจมตีหมู่หมดเลยนะ ส่วน skill dash เนี่ยฮะ ไม่สามารถทะลุกำแพงได้นะครับผม ถ้าจะใช้กันก็ต้องระวังให้ดีนะครับ ถ้าเกิดมีกำแพงขวางอยู่เนี่ยอาจจะตกเป็นเป้าหมายของศัตรูได้ง่ายๆนะครับ ultimate ก็เป็น เอ โอ อี เข้าโจมตีหมู่นะ ดูดมาตรงกลางแล้วก็สร้าง damage อีกครั้งครับผม โอเค skill แล้วก็การโจมตีต่างๆของ Lily ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบในโหมด พี วี พี จับคู่ปกติกันดูนะครับว่า Lily เนี่ยมันจะมีพิษสงร้ายกาจสักแค่ไหนนะครับผม ไปกันเลย บูเริ่มกันในโหมด Quick Match นะครับผม ผมจะเลือกเป็นปะทะ Extreme แล้วกันนะครับ คือโหมดนี้เป็นโหมดใหม่ที่เพิ่งอัปเดตมานะครับ การเล่นก็สนุกเลยทีเดียวนะฮะ เพราะว่าแผนที่มันกว้างมากมีอะไรให้ทำหลายอย่างนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าโหมด Quick Match เนี่ยบางทีมันก็จับคู่บอทมาให้เรานะฮะ เราต้องดูฮีโร่ที่ฝั่งเราเลือกอะถ้าเกิดว่าเลเวลไม่เกินห้าเนี่ยครับ สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าเป็นบอทนะ อ่า อย่างเช่นตานี้ครับผม ดูเลเวลสี่ทั้งสองตัวเลยนะครับ น่าจะเป็นบอทชัวร์ๆนะ แต่ว่าบอทเกมนี้ก็ไม่ใช่ย่อยครับผม ถูกโปรแกรมมาให้ค่อนข้างที่จะเก่งอยู่พอสมควรนะครับ เล่นไม่ดีเข้าไปมั่วๆเนี่ยก็โดนบอทยิงตายได้เหมือนกันนะฮะ โอเค ตอนนี้ปืนทองผมก็ยังไม่มีนะครับ ไม่มีอาวุธปืนอะไรเลยนะ เป็นปืนธรรมดาของเขานะครับ เลเวลก็ยังเป็นเลเวลห้าอยู่เลยนะฮะ อ่า เรามาเล่นโซโล่ครับผมด้านบนนะ ไปเอา บอทมันมาอีกแล้วครับผม สังเกตง่ายๆครับบอทมันจะมาเป็นกลุ่มแบบนี้นะ โดนละพวก เพิ่มพลังชาร์จ ultimate ครับ จัดไป เพื่อนเราไฟกันอยู่ข้างล่างครับ ตายหรือเปล่า โอ้โห ไม่ตายครับผม ดูดมา ได้ยิงไปอีกที อีกที โอ้ มันมีโล่เข้ามาพอดีนะครับผม ไม่น่าเลย ไม่น่าไปให้บอทคิวเลย เก็บเลเวลไปก่อนนะครับ ไปข้างบนก่อนดีกว่า อุตส่าห์ยิง ulti ไป มันก็ยังไม่ตายนะ ตัวนั้นมันเป็นตัวแทงอะ เลือดเยอะครับผม อ่ะ ได้ ulti มาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ เพื่อนเราไฟกันอยู่ ดูดมาตรงนี้ดิพวก ตายครับผม สวยงาม เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้สวยดิพวก มาแล้วครับผม บอทดูโอสองตัว อืม โดนกระชากมาอย่างนี้งามครับผม ตายเปล่าเนี่ย โดน ulti ไปครับ โอเค เราเอา monster ก่อนเพื่อจะเอา buff นะฮะ อ่า ตรงกลางก็เปิดแล้วครับ มาตรงนี้ทำไมเนี่ย มาให้เราคิวโง่ๆเลยนะ โอ้โห ยิงไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยว reload แป๊บนึง โอเค เอารถ cooldown มาครับ มาดูกันต่อครับ ยิงไป double kill ไม่ใช่ double kill ดิ double shot นะฮะ เฮ้ย แบบนี้ไม่สวยนะพวก ตายครับ ใครมันยิง ultimate ตรงนี้ ผมมาเก็บ ultimate ก่อนฮะ โอเค เราได้ ultimate มาแล้วครับผม สกอร์ตอนนี้ก็นำขาดๆนะ เป็น bot ก็จะเล่นง่ายๆหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าง่ายเกินไปนะ ต่อไปก่อนนะ ต่อไปก่อน แล้วก็ยิงไป สองนัดซ้อนครับ ไม่โดนใครเลยว่ะ มาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอ นี่ระเบิดไป double kill กันเรียบร้อยครับ เอาเลือดก่อน เพื่อนเรากำลังเดือดร้อนอยู่ข้างใน เอ้ย
Nope.
วิ่งเป็นเส้นตรงอย่างนี้ตายครับ ultimate เราเต็มแล้ว ไม่ได้เก็บเลเวลกับไอ้ถังอันนี้เลยว่ะ ขอเก็บเลเวลก่อนละกัน เดี๋ยวเกมเขาจะน้อยใจเอานะครับ อุตส่าห์ทำถังมาให้เราเก็บเลเวล แต่เราไม่ได้เก็บเลเวลเลยนะฮะ ไป kill กันอย่างเดียวเลย เดือดเหลือเกิน หลังใช้ power driver จะโจมตีทั่วไปอีกหนึ่งครั้งเหรอ มามาเพื่อน ทีมันตรงกลางเราเปิดแล้ว โอ้โห บอทมันไม่กล้าเข้ามานะครับ เราถอยก่อนให้บอทเข้ามาก่อน ยิงไปฮะ ยิงไป แล้ว double kill ไปไหม เดี๋ยว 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 ultimate ตายครับผม double kill เรียบร้อย สามตัวรวด เลเวลเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ย การยิงแล้วก็ทักษะต่างๆนะครับ มันจะมีให้อัปเกรดตามด้วยนะ จบเรียบร้อยครับ ตายไปหนึ่งตัว โดน bot kill ไปโง่ๆนะครับผมเมื่อกี้นะ เข้าไปแบบหิว kill ไปหน่อยนะครับ กะว่าต้อง kill ได้แน่ๆ แต่ว่าโดนศัตรู kill กลับนะครับผม เดี๋ยวเราไปลองดูกันอีกครั้งดีกว่านะฮะ ดูจากระยะเวลาการจับคู่แล้วน่าจะเป็นบอทอีกเช่นเคยนะฮะ สาเหตุที่ผมไม่เอาไปลง rank ก่อน เพราะว่าเลเวลของเธอยังเป็นเลเวลห้าอยู่เลยครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดลง rank เนี่ยต้องเป็นเลเวลแปดขึ้นไปนะครับ เพราะว่าจะใช้ความสามารถของเธอได้เต็มที่นะฮะ ไม่ว่าจะ Lily หรือว่าฮีโร่ตัวอื่นๆนะครับ เหมือนกันนะ อ่ะ เลเวลสี่อีกแล้วครับผม บอทชัวร์ชัวร์เลยนะฮะ เก็บเลเวลก่อนนะครับ เราจะไม่ทำร้ายบอทนะ อ่า ทีมของเราแล้วก็ทีมของเขาก็จะมีฮีโร่ประมาณนี้นะครับผม ไอ้พวกนี้มันเป็นไงวะ น้องตัวน่ารักน่ารักหน่อยเนี่ย มายิงกันรัวๆ มันต้องให้เรายิงสิ พวกแกทุกคนต้องแพ้ความน่ารักของน้อง Lily ของเรานะครับ
Hear you're a leader. Yes. A chief without his land and people.
อะไร ใครมันบ่นอะไร ไปไปข้างล่างมั่งดีกว่านะครับ มาเล่นดูโอดีกว่ามาแจมเลเวลเพื่อนนะครับ ถึงจะเป็นบอทเราก็แจมได้พวก เพิ่มความเร็ว skill ultimate ครับ ชาร์จ ultimate เร็วขึ้นนะ ใครยิงไปแล้วเนี่ย สวยเลยพวกเงี้ยแบล็กแจ็ค ตายดิครับ เราก็เกือบตายนะ ถอยมาตอนถอยมาเก็บเลเวลก่อนพวก แล้วนายไม่ยิงเลยอ่ะนายกลางโล่ทำไมเนี่ยศัตรูมันยังไม่มาเลย เอา ultimate ไปกินครับแล้วระเบิดรัวๆอย่างนี้เหมาดิเหมาดิ มายิงหุ่นยนต์สังเกตการณ์ครับตัวนี้จะช่วยเปิดแผนที่ให้เรานะ โอ้โหเพื่อนเรามันซ่าเหลือเกินครับ ตายครับ แบ็คแจ็คหายไปไหนแล้ว ตายดิฮะ ไม่โดนหรอกพวก และก็โดนเก็บไปดิครับ ลด cooldown ก่อน ศัตรูเข้ามาเนี่ยตายไม่รู้ตัวเลยนะ ไหนไม่เข้ามาแล้วครับถอยแล้วฮะ เลือดน้อยนะ แบ็คแจ็คเข้ามาทำไมพวก โซฟีโซฟีอันนี้ตัวอะไรเนี่ย ดาวินหรือเปล่า โดน ultimate แล้วก็ยิงซ้ำครับผมไม่เหลือ ถอยนะฮะแบ็คแจ็คมาโดนกระชากไปยิงแล้วครับ ดาวิน โอ้โหมันมีเพิ่มเลือดนะฮะ ถอยก่อนครับ แล้วเรามาแล้วพวกโซฟีโซฟีเหรอ ดูดมาครับ แบ็คแจ็คก็แบ็คแจ็คเถอะ มาอีกแล้วถอย ขอเพิ่มเลือดก่อน เก็บเลเวลแป๊บนะฮะสกอร์ห่างๆคิวสนุกจังเลยเนี่ยคิวบอทเนี่ยฮะ ขยายอาณาเขตของ skill แล้วก็ทำให้เป็นใบ เนี่ยฮะ ถ้าเราเลเวลเพิ่มเนี่ยมันก็จะมีพวก skill เสริมอะไรพวกนี้นะ ความสามารถต่างๆอัปเกรดให้เรานะครับอยู่ที่เราจะเลือกว่าจะเอาอัปเกรดเป็นอันไหนนะฮะ เฮ้ย โอเคได้เอฟเฟกต์ดูดเลือดครับ โอ้ตอนนายไปเพิ่มเลือดก่อนดิ แบ็คแจ็คมันมาแล้วพวก แบ็คแจ็คไปไหนพวก นี่จัดการไปเรียบร้อยครับ ตามมาอย่างนี้ก็สวยเลยครับ โดน ultimate ไปครับ เก็บให้หมด
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ถอยก่อนถอยก่อน ให้ศัตรูมันมีโอกาสได้สู้บ้าง ให้มันยึดไปเลยดีกว่าเรามายิง ultimate ตรงนี้ฮะ โอเคมันยึดไปแล้วครับ สกอร์จะได้สูสีกันหน่อยนะ ไม่อยากจบไวครับถ่วงเวลา <laughs> เราอยากถ่วงเวลาครับ เราจะเล่นกับบอทให้มันตายช้าๆหน่อยนะ เอาบอสตรงนี้ครับผม บอส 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 และจบเรียบร้อยครับ ตอนนี้นะ ตายหมดแล้วครับผม สวยงามโดน skill ultimate ของ Lily นะครับ รวบทีเดียวสามตัวเลยนะครับ รู้สึกคิวมันจังเลยเนี่ย คิวบอทเนี่ยนะ สนุกอะไรเบอร์นี้นะครับผม ถ้าเกิดไปเล่นกับคนจริงๆเนี่ย เละกว่านี้นะครับโอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับการเล่นน้อง Lily นะครับผม สาวน้อยผู้น่ารัก แล้วก็มีปืนเป็นอาวุธที่เธอขี่ได้นะครับ คนนี้นี่เองนะฮะ การเล่นต่างๆของเธอเนี่ย ค่อนข้างเป็นตัวที่จะพลิ้วนะครับ แล้วก็การยิงต่างๆเนี่ยมีระเบิดออกมาทำให้ศัตรู slow ได้รวบศัตรูได้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าเล่นเลยนะครับ ยังไงถ้าหากใครชอบเนี่ยก็ลองไปฝึกกันได้นะครับผม แต่ละคนก็อาจจะมีวิธีการเล่นแล้วก็แนวทางการเล่นเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับ เช่นเคยครับ ใครที่ดูคลิปนี้กันอยู่เนี่ย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ครับ